ท่านผู้ชมคะ 23 ถึง 26 กันยายนนี้ ประเทศไทยจะมีงานใหญ่ค่ะ พลาดไม่ได้ค่ะ ASEAN Sustainable Energy Week 2020 งานแสดงนิทรรศการนานาชาติด้านพลังงานทดแทน การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าที่ครบวงจรที่สุดในภูมิภาค และงานในปีนี้นะคะ จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Energy Solution for Smart City และปีนี้จัดงานร่วมกับ Renewable Energy Asia Entech Politics Asia Energy Efficiency Expo และ Electric Vehicle Asia พร้อมกับเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากกว่า 1,000 แบรนด์ชั้นนำของโลกนะคะ และยังมีกิจกรรมสัมมนามากกว่า 80 หัวข้อ พร้อมกันนี้ยังได้จัดร่วมกับงาน Boilex Asia และ Pumps and Valve Asia 2020 ย้ำนะคะ 23 ถึง 26 กันยายนนี้ที่ไบเทคบางนาค่ะ และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ